สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทางช่องบอง竊า Indy แล้วก็แฟนเพจบอง竊า Indy นะครับ สวัสดี เอฟ ซี เครื่องเสียงกลางแจ้งด้วยละกันครับ เราอยู่กับเวทีที่สามสำหรับงานวันนี้หมอลำ festival คืนที่สองครับผม พื้นที่ตรงนี้เมื่อคืนคืนแรกนะครับ หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์มาลงครับ วันนี้เป็นคิวของแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับมาลงทำการแสดงณพื้นที่ตรงนี้นะครับผม ทุกคืนจะมีสี่เวทีครับผมสี่เวทีก็จะมีแปดวงครับ ก็จะมีอ่าเขาเรียกอ่า เจ้าของเวทีสี่วงแล้วก็อ่า ที่มาร่วมแจมอีกสี่วงนะครับทุกคืนคืนละแปดนะครับ สรุปแล้วก็คือคืนละแปดวงแต่ว่ามาเวทีแค่สี่วงครับผมนะเข้าใจไหมนี่ <laughs> ระบบเสียงก็จะเป็นของอ่าทีมงานมาจากอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะก็บางนำก็รู้จักคุ้นเคยกันดีครับกับทีมงานนี้ ทีมงานเซาะกราวครับนะ อยู่ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับระบบเสียงนะครับ สบายดี <laughs> อะไรหุยหุยหุยข้างบนนะ <laughs> จุงกะจุงกะนะครับ เนี่ยไม่แยกแม่แล้วแต่กินเด้งมันทะยึงเป็นคนคนกรุงเทพ นี่ครับ ดอกกิฟนะครับสับเบสนะครับ ทีมงานสกราวก็จะใช้เป็นตู้ซูนี้ของช่างแม็กนะครับ เสียงกลาง ก็จะเป็นของช่างน็อตครับ มหาสารคามครับอเมซอนนะครับ สองสี่หก แปดสิบสิบใบต่อข้างครับผมเสียงกลาง ซับเบสก็ กี่ใบเนี่ยแถวละหกบ่ แถวละหก สี่แถวบ่ สี่แถวหรือสามแถว เห็นไหม อ๋อสามแถว ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ดอก ซับเบสยี่สิบสี่ดอก ความมอนิเตอร์ไว้ก่อน ฝนมันรินครับ อายุ เดี๋ยวพาลอยเข้าไปดู power เขาด้านหลังเวที นี่รถเขา สวัสดีครับ เครื่องปั่นสองร้อยยี่สิบครับ ได้ยังกินข้าว โอ้แซ่บเนาะ โอ้ สวัสดีครับโอ้ทำงานก่อนทำงานก่อนเดี๋ยวก็ปล่อยมือมาก็ตกลงมาอีกสวัสดีครับ โอ้ย
เอฟ ซี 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 เรา
ไหน power อยู่ตรงไหนนี่
อยู่ข้างเลย คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
คุมไม่อยู่ของอะไร power
พวกของทามครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ถามหมดเลย เหมือนเดิม
ของทามเหมือนเดิมครับ
โอ้
มีแต่ยักษ์ยักษ์เลยทางนู้น
ดีแล้วเรามาอยู่ฝั่งนี้
ครับไปดันตายเลย
เนาะ <laughs> เขามีแต่รุ่นใหญ่นะฝั่งนู้นนะ
รุ่นใหญ่เลย
อ๋อเราก็อยู่ฝั่งนี้ครับนะกับทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ กี่คิวงานนี่ปีนี้นี่
ครับ
กี่คิวงานแล้วนี่ปีนี้
เสียบว่าเขามันคนละไซส์
มัน ผมยังไม่ได้ดูคิวเลยครับเริ่ม ก็จะเปิดวงวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบนี้
ครับ
เปิดวงอ่ะ
ครับเปิดวงก็จะเคลียร์คิวงานก่อน
อืม
เยอะอยู่เห็นจะลงเยอะอยู่ครับ
อ่า ได้ยกแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับผมนะ เปิดวงวันที่ยี่สิบนะครับผม เอาทีมงานเสร็จงานแล้วเอาเลิศเอาเลิศกินข้าวเลย เขาเสร็จงานแล้วเขาก็กินข้าวนะ power ก็จะเป็นของทาร์ป ทาร์ปหมดเลย เป็นระบบเสียงหนึ่งเดียวจากอีสานใต้บ้านผมเองนะครับแต่อยู่คนละอำเภอนะครับ ได้มีโอกาสได้ร่วมเดินทางเดินสายกับหมอลำ แก่นนครบันเทิงศิลป์ครับนะเสียงกลางก็จะเป็นของช่างน็อตนะครับ ซับเบสก็ข้างละยี่สิบสี่ดอกนะครับ บังต้นไม้ต้นนี้ เมื่อคืนก็บังเหมือนกันครับผมนะฮะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งวงแล้วกันครับผม สายหมอลงหมอลำนะครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผมนะแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าปีนี้ก็พากันเปลี่ยนป้ายชื่อ คณะใหม่กันหมดเลยนะครับ ก็สวยงามครับนะ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานทุกวงทุกคณะแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ